ตอนนี้อยู่กับรถ Ford Fiesta นะครับปี 2013 นะครับตัว 1.5 ตัว S รุ่นท็อปสุดของเจ้ารถคันนี้เลยนะครับรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 นะครับให้แรงม้าอยู่ที่ 112 แรงม้านะครับเดี๋ยวผมจะพาลูกค้ามาดูในเรื่องของตัวรถกันนะครับ ก็คือในเรื่องของสีรถนะครับมีการเก็บงานมาให้หมดแล้วนะครับ แต่ยืนยันว่ารถทุกคันนะครับไม่มีชนหนักและไม่มีน้ำท่วมนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตะเข็บต่างๆนะครับนี่ในเรื่องของสีรถก่อน รถไม่มีการถอดประตูถอดหลังคาถอดทุกอย่างไม่มีนะครับอันนี้ก็คือรถเดิมๆนะครับแต่ก็คือมีการเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ อันนี้ทะเบียน 5486 ในเรื่องของการดูแลรักษาครับก่อนที่จะเอามาขายให้ลูกค้านะครับก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คสภาพนะครับ ยางของรถคันนี้นะครับเป็นปี 2020 นะครับยังใช้ได้อีก2ปีนะครับยังใช้ได้ยาวๆนะครับ ก็คือตามที่ผมบอกครับก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็ครอยรั่วซึมต่างๆครับอันไหนที่มันมีการรั่วซึมครับก็มีทำการเปลี่ยนให้กับทางลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ ยางอันไหนที่มันเก่ามากๆครับก็เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับแล้วก็ในเรื่องของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็คือเปลี่ยนให้นะครับกรองน้ำมันเครื่องคือเปลี่ยนให้นะครับ ดูแลระบบผ้าเบรกอะไรให้หมดเลยนะครับมาดูภายในกันดีกว่า ภายในของรถคันนี้นะครับยังดูสะอาดสะอ้านอยู่นะครับ ยังพร้อมใช้งานอยู่ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับ ก็ทำการดูแลรักษาทำความสะอาดให้นะครับ รถมือสองทุกคันนะครับที่เข้ามาในเต็นท์นะครับผมจะเก็บงานให้ลูกค้าก่อนนะครับในเรื่องของ รอยขีดข่วนอะไรเนี่ยคือเก็บให้หมดเลยแล้วก็ภายใน ก็คือมาซื้อรถกับทางเพจ Olan UsedCars ครับก็ซื้อไปก็คือซื้อไปได้ใช้งานนะครับไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะครับรถตอนนี้มีอยู่ประมาณให้ลูกค้าเลือกประมาณ 20-30 คันนะครับ ตัวใหม่ข้างหน้า ก็ลองมาดูนะครับว่า ตอนนี้ก็มีเริ่มจะมีรถยุโรปแล้วคันนี้ก็มีแล้วเบนซ์ อันนี้ก็เป็น นิสสันโนต ก็ถ้าใครสนใจรถมือสองนะครับลองบอกในเรื่องของกำลังการผ่อนให้ผมบอกก่อนก็ได้ว่าอยากผ่อนต่อเดือนประมาณ 3-4 พันนะก็เดี๋ยวผมจะได้ส่งรูปรถให้ลูกค้าเลือกนะครับรถคันนี้ครับผ่อนประมาณ 3,000 กว่าบาทถึง 4,000 นะครับรถเป็นปี 2013 นะครับผ่อนประมาณ 6 ปีนะครับก็ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจออกรถมือสองครับหรืออยากจะขายรถมือสองก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร 084-144-1468 นะครับย้ำว่ารถทุกคันนะครับจะเก็บงานก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับซื้อไปได้ใช้งานไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับย้ำเบอร์ทีนึง 084-144-1468 นะครับ Olan UsedCars นะครับอยู่ที่พระราม 2 กับพระราม 4 นะครับตอนนี้กำลังจะเปิดอีกที่หนึ่งก็คือเส้นกาญจนานะครับก็ยังไงฝากด้วยนะครับ